งานอะไรได้บ้างนะครับ อันนี้คือจริงๆธีมของงานนี้มันงานสถาปนิกคือก่อสร้างสร้างบ้านอะไรประมาณนี้เราก็เลยจำเป็นต้องทำบ้านแต่จะทำบ้านคนมามันก็ใช้งานไม่ได้ศาลพระภูมิมันก็จะดูแบบไอ้นั่นไปนิดนึงก็เลยทำเป็นบ้านแมวนะฮะ จริงๆเรามีบ้านแมวแล้วเรามีโคมไฟ LED ด้วยเป็นโคมไฟฮวงจุ้ยนะที่เป็นภาษาจีน เดี๋ยว ในเรื่องเทคนิคการพิมพ์อะไรประมาณนี้กับการตัดแต่เดี๋ยวจะมีพี่ไลท์แล้วก็ทาง BPS นะครับ มาแนะนำว่าต้องใช้เทคนิคอะไรยังไงในการพิมพ์ อันนี้ใครมีเครื่อง flatbed บ้างแล้วครับในนี้มีเครื่อง flatbed ไหมครับไม่มีนะโอ้โหดีเลยครับงั้น BPS ขายได้ทุกคน
ในส่วนของ บ้านแมวที่วันนี้ที่เรา Workshop กันนะคะ ก็คือ พิมพ์บนเครื่อง UV ตัว Delican ที่ทาง BPS จำหน่าย ซึ่งถ้าลูกค้าสนใจทาง BPS เราอ่ะมีเครื่องพิมพ์ แล้วก็วัสดุพลาสวูดเรามีพลาสวูดจำหน่ายด้วยนะคะ
Restore คือเจ้าของเรามีด้วยกัน4บริษัท ก็มีโซลาร์เซลล์ทำโซลาร์เซลล์ทำเครื่องพิมพ์ แล้วก็ทำ กล่องกระดาษพลาสติกอะไรครบวงจรเลยครับ
ครับ อ๋อครับ
ก็คือจะมีหลาย product
ครับ
ครับผม
อืมแล้วตัวมิมากินี่มีช่างมิมากิมาครับ
อ๋อช่างไม่กี่ครับจะอยู่ด้านข้าง
อ๋อ
นะครับ วัสดุตัวนี้เราใช้เป็นพลาสวูดนะครับ ความหนา 5 มิลลิเมตร ในเบื้องต้นเนี่ยผมจำลองแบบขึ้นมาให้มีลักษณะคล้ายบ้านก่อน นะฮะส่วนประกอบก็จะมีฝาบ้านด้านหน้านะครับ มีด้านหลัง มีผนังซ้ายขวา มีตัวพื้นบ้าน แล้วก็มีหลังคา รวมถึงมีหูหิ้วด้วย
ร้านชื่อร้านอะไรครับ
BK Media
อ๋อ BK Media อ๋อรามอินทรา 40
ส่วนใหญ่ ผมใช้มิมากิครับมี UV มี
อ๋อ อ๋อ
ตอนนี้ทำเป็นผู้รับเหมาinterior เป็นผู้ออกแบบด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ตรงสายงานนี้เลยพี่แล้วเป็นไงได้ ลูกค้าที่นี่
อ๋อเปล่าเปล่าก็ดีว่ามาเดินดูพวก
พก อ๋อ
material ใหม่ๆแล้วก็พวกวัสดุอะไรพวกเนี้ยครับ
กับธนกูล
อ๋อธนกูลโอเคได้ครับผมธนกูลก็คือทำป้ายสถานีกลางบางซื่อ
Good Product ครับทำเกี่ยวกับ
อ๋อ
Toilet Partition ครับ
อ๋อ
ห้องน้ำสำเร็จรูป
ห้องน้ำ อ๋อ
แล้วก็ตอนนี้ทำเป็นประตู
ครับ
UPVC พิมพ์ลายครับ
อ๋อก็ใช้เครื่อง flatbed พิมพ์อย่างนี้อ๋อใช้ของที่ไหน
ใช่ครับใช่ครับเป็นตัวเมลามีน
อ๋อเมลามีนครับ
ใช่ตอนนี้ยังใช้เครื่องของจีนอยู่ครับ
อ๋อ
ครับใช้ของจีน
อ๋อโอเคก็มีโอกาสเป็นลูกค้า BBS อย่างนี้นี่
ครับ ก็เลยดูเมื่อกี้ดูเครื่องก็คุยแล้วพวก material อะไรพวกเนี้ยครับเอา
ครับ
ไปเสริม
เชิญครับพี่ครับ
สวัสดีครับผมผมชื่อพลวลิตเหล็กกุลนะครับจากบริษัทนีโอนีออนประเทศไทยนะครับ ก็ที่ออฟฟิศก็จะทำส่วนมากจะเป็นพวกป้ายนีออนนะครับป้ายไฟกล่องไฟอะไรพวกนี้ครับครับ
โอเคอันนี้โชว์ผลงานนะครับประกอบเป็นไงบ้าง
ก็ประกอบมาเป็นอย่างนี้ครับ
อ่า ครับ
สีก็สวยดีครับเท่าที่ดูงานพิมพ์
ครับ
โดยรวมผมว่างานดีเลยครับ
อืม อ๋ออันนี้เครื่องดูแท่นป่ะที่พี่สิทธิ์พี่กิตเขาพิมพ์มาดูแท่นใช่ไหม พี่กิตก็ซื้อมาอ๋อ อ๋อโอเคนี่มีเครื่อง CNC กับ flatbed หรือยังครับ
ไม่มีครับ
อ๋อนี่จองได้เลยครับนี่
มาจากบริษัทหลีดบุญครับซึ่งจริงๆแล้วบริษัทผมเนี่ยเกี่ยวกับพวงหรีดนะครับแต่อาจจะไม่ค่อยเกี่ยวกับงานนี้เท่าไหร่แต่ว่า
ครับ อ๋อ
มันเป็น รูปแบบใหม่ครับที่เรากำลังทำอยู่แล้วก็
ใช่
พยายามหาวัสดุต่างๆมาจะผลิตออกมาครับ
ครับ
ครับในรูปแบบของเป็นพวงหรีดรับคืน
ครับ
นะแล้วก็เลยต้องหาวัสดุที่มันคงทนแล้วก็
อืม
เอากลับมาใช้ใหม่ได้
ครับ
โดยแบบ ลดโลกร้อนอะไรพวกนี้ฮะ
ครับ
ครับผม
อืม